มาดูคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับเบนซ์ท่าทรายกันบ้างนะคะล่าสุดตำรวจก็ประกาศตั้งค่าหัว
ค่ะ
ห้าหมื่น บาท ตามล่าเบนซ์ท่าทรายค่ะผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดแล้วก็ตั้งด่านเข้มงวดทีเดียวนะคะบริเวณตามแนวชายแดนอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากที่มีข้อมูลสืบทราบมานะคะว่าเบนซ์ท่าทรายนั้นหนีไปอยู่ในความคุ้มครองของกะเหรี่ยงอิสระค่ะโดยตำรวจค่ะได้นำภาพถ่ายของนายอดิศักดิ์ศรีสะอาดหรือว่าเบนซ์ท่าทรายผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดนะคะไปให้เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองบริเวณด่านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเอาไปให้ตำรวจเพื่อที่จะเร่งติดตามตัวเบนซ์ท่าทรายกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยเบื้องต้นทราบว่าเบนซ์ท่าทรายนั้นได้รับความคุ้มครองจากกะเหรี่ยงอิสระและก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีการส่งตัวข้ามมายังฝั่งไทยเนื่องจากเบนซ์ท่าทรายนั้นมีเงินจำนวนมากและก็เป็นคนสำคัญในการประสานกับกลุ่มผู้ค้ายาในภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันตกทั้งหมด ทางด้านเจ้าหน้าที่ค่ะก็ยอมรับว่าการติดตามตัวนายอดิศักดิ์นั้นค่อนข้างยากเนื่องจากพื้นที่ที่นายอดิศักดิ์กบดานอยู่นั้นทหารพม่าไม่สามารถเข้าไปจัดการได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงซึ่งไม่ขึ้นตรงกับทหารพม่าค่ะ ตำรวจยังประกาศด้วยนะคะว่าจะมอบรางวัลเงินสด ห้าหมื่น บาทให้กับผู้ที่สามารถจับกุมเบนซ์ท่าทรายได้ และจากการตรวจสอบผู้เข้าออกบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองก็พบว่าก่อนจะเป็นข่าวประมาณหนึ่งสัปดาห์มีคนในเครือข่ายของเบนซ์ท่าทรายมากดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ออกไปเป็นจำนวนมากค่ะ